เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้านางสาวฐิติมาบุทัยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลาย วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอันเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนและครองงาน โรงเรียนบ้านพลายมีระบบการบริหารคุณภาพเพื่อความเป็นเลิศตามเครือข่ายความร่วมมือส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ครู สิบสอง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการวางแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติและท้องถิ่น เน้นผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี มี Best Practice และกระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรมเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูเป็นรายบุคคล มีการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนพัฒนาการจัดการการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารของโรงเรียนออกเป็นสี่กลุ่มงานตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี บริหารงานแบบมีส่วนร่วมในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา บุคลากรภายในโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีเป็นต้น ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูเริ่มพัฒนาหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนและการสอน โรงเรียนมีการพัฒนาและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ที่เกี่ยวข้อง และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ มีการปรับปรุงระบบความปลอดภัยภายในโรงเรียนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีสมรรถนะวิชาชีพทางผู้บริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ ประเด็นท้าทายเรื่องการสร้างคุณภาพโรงเรียนขนาดกลางให้มีคุณภาพ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาผ่านดิจิตอลแพลตฟอร์มภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยใช้รูปแบบพลายโมเดล เพื่อให้เป็นนวัตกรรมที่นำมาแก้ปัญหาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และมีระบบการบริหารจัดการที่ดี เพื่อให้โรงเรียนบ้านพลายจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้ระบบวงจรการบริหารงาน พี ดี ซี เอ คือศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านพลาย สร้างนวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาผ่านดิจิตอลแพลตฟอร์ม ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ทดลองใช้นวัตกรรมและประเมินผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรมของโรงเรียนบ้านพลาย